สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ging Gingfar บัวบานบุตร ชื่อเล่นกิ่ง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สำเร็จการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยปทุมธานี ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยไผ่เหนือ ตำบลควนพุ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย ตำแหน่งพนักงานราชการคุณครูผู้สอนนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสองค่ะ ทำไมถึงเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยปทุมธานีนะคะ เพราะว่าเรามั่นใจในความสามารถของอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ในการจัดการเรียนการสอน และก็จะทำให้เรานะคะเป็นครูที่ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในอนาคตได้ค่ะ ครูมีความสำคัญอย่างไร ครูเป็นผู้ที่มีความสำคัญอย่างมากค่ะ เพราะว่าครูเป็นผู้ปลูกฝังความรู้สึก ความคิดและจิตใจของเยาวชนนะคะ ในทุกๆด้านเลย เพื่อให้เยาวชนเหล่านั้นนะคะ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไปค่ะ ความสำเร็จเริ่มต้นจากการที่เราตัดสินใจลงมือกระทำค่ะ หากคุณมีเป้าหมาย หรือมีความฝัน อย่าทำให้เป็นแค่ความฝันนะคะ อย่าดูถูกความสามารถของตนเอง จงเริ่มต้นวางแผน แล้วก็ทำตามความฝันที่เราตั้งไว้ให้สำเร็จจริงๆค่ะ สู้ๆนะคะ